เบอร์5ได้เพราะว่ามันเหลื่อมกันแค่ประมาณ5 มิล
ห้า นี่
ประมาณครึ่งเซน
นี่เบอร์สองได้เลย
หรือเปล่า
อันนี้น่าจะเป็นเบอร์ห้า
ห่างกันอยู่ นิดเดียว
อันนี้จะเป็น
แค่ตัดเท่ากันเหรอ
นี้
เออมันจะเหลื่อมกันอยู่หน่อยนึง
อันนี้จะเป็นเบอร์สี่ เอาแล้วนะ
นับให้เท่าที่เจ้านับเบอร์หนึ่งอะ
เอานับก่อน
อันนี้ได้สี่
ประดา
3 7
36
เอาเดี๋ยวเนี่ยเอานี้ไปใส่เนี่ย
8 9 10 11 12
36 36
36 นับเขานับแล้วไปวางไว้แล้วเดี๋ยวก็หลง
13 14 15 16 17 18
นี่เอามาแล้วเบิ่งซื้อ
สรุปแล้วเท่าไหร่ 36 37
อันนี้ได้ 18
อันนี้เบอร์5บอก
กันนี้ได้
อ่ะ
อันนี้ได้ 18 อันนี้เบอร์ 4นี่
18 ด้วยนี่นับเลยนะปุ๊
เบอร์48บ่
หนึ่งสอง
เออเบอร์4ได้
เบอร์
สามสี่
18
48เบอร์5เท่าไหร่
ห้า
อันนี้ด้วยนี่
นับไปเลยไปเลยเอาใส่เบอร์5ไป
เก้า
นี่นะปุ๊
เลย
11 12 13 14 15 16 17 18 19เอามาอีกอันนึง จะเป็น 20อัน
อีกอันหนึ่ง
นี่
อีกอันนึง
ได้
นี่นะ
ก็จะเป็น 40 อัน
นั่นไงย่านั่นน่ะข้างล่าง
ก็แสดงว่า41ใช่ไหม
อ่า
มี 41เบอร์5มี41เบอร์ 5
41อัน 41อันปุ๊
เบอร์3เบอร์2มีเท่าไหร่
มันลื่นได้ไหมเอาไป
นี่เบอร์สองมีเท่านี้เอง
เยอะ เบอร์2มีเท่าไหร่บอกมาก่อน
เบอร์สองมีห้าอัน
สองมีห้าอัน
เบอร์2มี5
เอาไปกองไว้ตรงไหน
งั้นเบอร์5นี่
วางแม่ดาบอ
ครบอยู่แล้วแหละงั้นตัดเบอร์
นะ กองไว้ตรงไหนก็ได้
อันนี้ไว้ที่ไหนแล้ว
ตัด3กับ2 ก่อน
อายา โอยาตา
ตัด3กับ 2
อันนั้นเบอร์อะไรจะเบอร์หนึ่ง
นี่เบอร์หนึ่ง
อันนี้เบอร์3ใช่ไหม นี่ไงตัดเลย3เหลือก็เป็น5
เอาอันนี้มาตัดเลย
ตัดให้หมดหรือเปล่า ตัดให้หมดหรือเปล่าไม่ตัด
เบอร์3ก็ยังขาดตัวใหม่ก็ครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้ว
ครบแล้วไงก็ตัวใหม่ไงไม่ต้องตัดให้ครบไง
หมดแล้วนี่ครบหมดแล้วที่เรียงไว้เนี่ย
ตัวใหม่นี่คือเบอร์5 นี่เกือบครบแล้วเหลือเบอร์3เบอร์3ไม่มีเลยเนี่ยเบอร์5ไม่มีเลย
เอามาสามารถตัดเลยค่ะ
ก็ตัด หลักๆก็คือตัด3 2 3 4
อันนั้นยังเสร็จแล้วนะ
เศษ
อันเนี้ยเราที่ต้องดูนี่ ในเบอร์3มาค่อยก่อน เบอร์3เขียนใช่ไหมตัด
โอ้ย
เบอร์3สัก10 อันก่อน
ตัวนี้อันมันบอกพ่อเบอร์ในข้างหลังนะ
เบอร์อะไรไม่พอ
อันนี้เบอร์5
ก็ใส่ให้ครบเลย
เออเห็ดเบอร์ห้าก็ได้อยุกับตัดเอาเมื่อกี้นี่
เบอร์ 3
กับตัดเอาเมื่อ
ก็
เดี๋ยว
กี้เบอร์
ไป
อย่าพา
สามก็ใส่
ให้ครบเลย เรียงนะคนนี้เรียงเลยว่าอันไหนมันขาด ทีนี้ถ้าตัดรวมๆหน่อยน่าจะเบอร์ 5ได้
จะได้ไม่กวาดไม่ได้ไม่กวาดมาดูเอามากวาดที่ดินดูนี่
ตัด3ก่อนแล้วกัน
อันนี้เบอร์ยัง เบอร์สาม
เบอร์สาม
ขาดเบอร์
อันนี้เบอร์สอง
เบอร์สามกับเบอร์สี่
ขาดเบอร์อะไร ขาดเบอร์อะไร
กวาดมากวาดมากวาดขี้ดินออกมา นั่ง
ตัดให้มันหมดให้มันครบได้มากที่สุด แต่เบอร์3สัก10 อัน น่าจะได้อยู่ เบอร์สามไม่ใหญ่ละ
ปากกา
เบอร์สอง เบอร์สอง
ไม่บอก
เบอร์สอง เบอร์สองก็ตัดครึ่งไม่ใช่
มีเจ็ด นี่เลยเบอร์สาม
สาม
อ๋อ 2 เมตรกว่า
เบอร์สาม
ใช่เบอร์ไหนเบอร์สอง
เบอร์สาม สามได้ห้าแล้ว
ถ้าเบอร์สองต้องเหลือ
ขาดเท่าไหร่
อันนี้เขาวัดยังใช่ไหม เบอร์สองตัดเบอร์สอง แกไปเรียงให้ครบนะ ไม่เป็นไรเสือป้าวัดเองแป๊บเดียว
เสื้อจะตัด
ตัดทางนี้ตัดทางนี้เลย
เสื้อถนัดซ้าย
ถนัดซ้าย นี่ได้ไหมป้า
ป้าผัดเบอร์สามห้าตัว
ฮะ
นี่ไงสาม
ก็เด้อนี่มา
เอาไปเลย
โดนแล้วได้ ห้าบอก
ห้าตัวพ่อว่ะ
ที่แรกคิดว่าครบ
ฝั่งหน้า
นั่งดีที่หลังป้าน่ะ
อันนี้เบอร์โอ้อันนี้เบอร์สองตัวยาตามันเบอร์สอง
โอ้โห
ดูเบอร์สองอยู่นะ
โทษค่ะ
อันไหนเขาจะ
ใช่ละ
อันนี้เบอร์สองแล้วนี่
เบอร์สองแล้วดิ สอง
มาสอง
เออไอ้ยอดทำเจอ
ตัดให้ได้
นี่เบอร์สอง
ขาดน้อยที่สุด
นี่เบอร์สอง นี่เบอร์สาม นี่เบอร์สอง
จะได้เพิ่ม
สอง
จะเพิ่มอีกประมาณสัก
เบอร์สอง
5 ชุดนะ
เอาพี่เสือ
ตัวนี้เหรอ
อะไร
อันนี้คือ
แล้วก็ไปชูไปล้างแผลก่อน
เอา
ตัดยังไงให้มันโดนมือตัว้เองอ่ะ
เอาแล ว
โดนมือตัวเองเฉยเลย
โอ้มันเฮาแต่เด็ก
เอาผ้ามาเช็ด
ตาย
โอ้โห
เช็ดแล้วไปล้างแผลเอาสบู่ล้างให้ดี เอาสบู่ล้างนะมันตัดท่อ
เดี๋ยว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 
โอ้ย โอ้ยฉันวิน
แล้วรีบไปไหนอะพี
พลาสเตอร์เดี๋ยวพันพลาสเตอร์
ฉันวินเลยเสือ
เออล้างหมดแล้วพลาสเตอร์มา
อืม
พลาสเตอร์มาติดใส่แล้ว
เราไปเหตุบาทอะไรออก
นี่ไงเนี่ยนั่นน่ะเห็นไหมนะก็จำผิดน่ะ
ป่าเดี๋ยวป่ามัน
แล้วไปจัดยังไง
เออไปใส่คมมันอยู่ข้างบน
พี่เสือไปจับยังไง
ใส่คมข้างบนก็มันหนีบท่อแล้วจะหนีบมือได้ไง
ไม่มันเจ็บน้อยหนึ่ง ป่ายมันนะนะ
ลึกไหม
ตื่นหรือยังเนี่ย
ลึกไหม
นี่
ว้าย
อ่ะ ที่ไหนที่มันขาดบ้างเบอร์ 4นะไม่ได้เบอร์3พอไหม
สอง
ขาดอีกไหม
ไม่เอาแล้วของมูลนั่นจะครบแล้ว
ฮะ
เกี่ยวป้าที่บ้านหยิบไปอีก5 อันด้วยเพิ่มไปอีก5 อันป้า
เพิ่มไหน
เพิ่มที่วัดใหม่อ่ะ ที่ป้าจดไว้ข้างก็รู้
ครบไหมครบไหม
เพิ่มไปอีก5 อัน
ที่แล้วแต่ให้มันครบเซตก่อนที่เหลือนี่ไง
อันนี้สอง
จัดให้มันครบเซตเลยจัดเป็นเซต9 อัน 9 อันอ่ะ
สอง สอง
จัดเป็นเซต9 อันเลย
เสือจัด
อยู่ข้างบนสองอันสามกับสี่
ไปหรือเปล่า
สาม
นี่สองไหม
อันนี้ยังไม่ได้
สาม
เพราะว่ามันจะจัดเป็นเซต9 อันเลยให้มันครบพอดีเป๊ะเท่าที่มีอยู่เนี่ย
นู่นเอาขึ้นไปไหว้นู่นข้างบน
ลุกขึ้นมาเลยน่ะอันนี้หนึ่งอันหนึ่งมาเลี้ยงใหม่นี่น่ะ ข้างล่างหนึ่งครบแล้วไอ้หนึ่งอ่ะมาเลี้ยงให้มันครบ9 อันก่อนเข้าใจหรือเปล่า
เลย
อันหนึ่งเอามาสัก3 เซตไปเอามาสัก3 เซต แล้วเลี้ยงให้มันครบทุกเบอร์น่ะ แล้วแต่มันพอดีที่มันเหลือเนี่ยจะได้แบบไม่เสียเวลา
สามอันปลาอันที่หนึ่งสาม
ตรงไหน
นู่นเอาไปบน
ตรงไหนก็ได้ที่มันไม่ครบเปล่า
ก็ได้ก็ได้
เพิ่มทีละเซตมันจะได้ไม่เสียเวลา
หนึ่ง สองห่างเกินไป
เอาไปวางให้ครบ
เอาเบอร์สองไป เบอร์สองฟักข้างเลย
อะไรก็ช่วยกันสามเซตไปครบเลยจะได้ตัดอันนั้นขาด ถ้ามันครบปั๊บเพิ่มอีกเซตนึงถ้ามันครบเพิ่มเซตนึง
อย่างนี้เลย
จะได้มันพอดี
เออ
จากที่มันเหลืออยู่
ก็เอานั่นมาอย่างละสองละสอง
แล้วก็อะไรอีกสาม
ครบไหมใครไหม
เบอร์สอง
สี่
สองบ่
เบอร์สองอันหนึ่งครับข้างบน
ปลาร้าสี่
ได้ ที่ว่าจะมีแค่2 กับ 3ที่มันเหลือน้อยสุดนะ ที่ต้องการมีแค่2 กับ3
นี่เป็นเบอร์สาม
ก็ใส่ให้ครบทุกเซตก่อน
แล้วก็ห้า
โอ้ไม่ใช่ สี่นี่หว่า
มีคัตเตอร์หรือยัง
เอาเบอร์ไหน
ไปหายาหนูไปหาย่าหนูเสือไป ย่าใบเสือน่ะไป เคี้ยวแล้วก็ใส่ห้ามเลือด
เสือจะเอาเบอร์ไหน
เบอร์สองเบอร์สอง
เบอร์สองป้าเบอร์สอง
นั่นไงน่ะเรียงเต็มเป็นเบอร์2อ่ะ
อ่ะ
เอา
ไหน
เนี่ยเบอร์2
สาม
ขาดเบอร์สามหรือเปล่า
ขาดเบอร์สาม
เบอร์สอง
นี่เบอร์2
เออสามขาดสามมันได้สี่กับ
นี่3วัน
เบอร์อะไร
หกอันเบอร์สามหกอัน
อันนั้นสี่
เบอร์สี่ ป้าหกอัน
ตัด3เหรอ
ขาดสามสามเหลือเดียว
อ๋อสี่นี่หว่าสี่ถูกแล้วสี่
สามเดือน
แม่เราบอกแม่แม่บอก
นี่ ที่เบอร์2 3 4น่าจะได้ใช้ มันจะได้แบบว่าให้มันครบไปก่อนจะได้ไม่ขาดไม่เกินเยอะ
ก็หิวน้ำ
มีอะไร
ว่าก่อนเราจะไปหามาได้ คือต้องถามว่าต้องโทรสั่งเขาก็ได้ แต่ว่าจะมาตอนไหนเราไม่แน่ใจงั้นเราต้องเอาให้ครบก่อน ขาดแค่สามที่เหลือมันพอมีอยู่ใช่ไหม
ขาดเบอร์สามก็ครบแล้วใช่ไหมสามเซต
ใช่
อันนี้ล่ะ
ฮะ
ไอ้มันขาดแค่เบอร์สามถ้ามันมีเหลืออีกก็ต่ออีกเลยอ่ะมันมีกี่อันอ่ะ
แม่ก็ขาดเบอร์สามนั่นแหละ
ไม่เป็นเบอร์สองเลยว่าเบอร์สองนะ
เอาไปในเบอร์สามแล้วนี่ก่อนนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ
เอาไปในบ้าน เซตหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
แล้วก็สอง สามแล้วก็เริ่มคู่ใหม่อีก
เรื่องให้มันครบ
เออนั่นแหละ
ให้มันครบมากให้มันครบให้ได้มากที่สุดอ่ะ
ง่าย
เอาไปเบอร์สองไป
เอา คู่กลาง
สวัสดี
ที่ขาดคือสามใช่ไหม
สาม
ที่เหลือสองก็มีอยู่ จะให้มันได้ครบเซตมากที่สุดไงเท่าที่อุปกรณ์เรามีอยู่
สวัสดีค่ะ
สาม
ครบ
เอาครบ
ตั้งเซตใหม่เลย
แล้วก็เซตใหม่
เสือเอาอันนั้นเก็บก่อน เสือข้างล่าง
อันนี้ก็สาม อันนี้ก็สาม
ซื้อเมื่อไหร่บอกเมื่อวานบอก
เออ แข็งเป๊กเลยใช่ไหม
เรียบร้อยแล้ว
อันนี้สอง
นี่คือวัดสามใช่ไหม
อะไรเรียบร้อย อะไรเรียบร้อย
เราติดไปข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง
อันนี้ยกไปได้แล้วยัง
ยกตู้น่ะเก้า
อยู่เออ
อ้าวหลุดแล้วเนี่ย
มันหลุดมันหลุด
เอาไปไว้ตรง
เอาไปไว้ตรงไหนในกาวาง
เอาไปวางตรงของพี่แอนน่ะข้างล่างน่ะ
วางนี่แหละ
เออเวลาซ่อมนี่อ่ะ
เอานี่ออกก่อนมันจะได้เรียง ครบ
เอากระป๋องใหม่มาใช้
อันนี้ก็ลด
กระป๋องใหม่เอามายัง
เก้า เอากระป๋องใหม่มายัง
มาแล้วกระป๋องใหม่
กระป๋องใหม่เนี่ยอะไรมันหมดแล้วนั่นน่ะ
หมดแล้วแสดงว่ากาวหมดแล้วใช่ไหม
กระป๋องเก่าที่ทา ไอ้ของนั่นน่ะที่แบบ
แสดงว่ากาวหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ยังอยู่
ย่างอยู่อ่ะยังอยู่
สาม
ตัดเบอร์สามเบอร์ห้า เบอร์ห้าไหม
สอง
เข้ากับเบอร์ห้าหรือเปล่า
เออ ก็เอาไปใช้เบอร์ห้าแล้ว
เหลือมันไม่ใช้เบอร์ห้าได้
เบอร์เดิม
ได้ที่เบอร์5วัดที่ไหนไม่ได้เปล่า
เบอร์สอง
เพราะเราตัดเมื่อกี้ไม่ได้เบอร์5ใช่ไหม
สอง
เอาสาม
ได้มีแบบไหนก็เอาไปเลย
สาม
เอาเบอร์ 5วัดดูซิ
เออมันได้เบอร์ห้าอยู่
สี่
เบอร์5ก็เอาวัดอ่ะ
ห้า
เอานะเบอร์ห้ามันหลายอยู่เลย
มันหลายก็ต้องเอาเพราะมันต้องใช้อีก
เอาคู่อีกมาครบเจ็ดใช่ไหม
เอามาจ้ะเอามาดูปุ๊เอามาแทะมึงนู้นพอดีอยู่หรอวะ
ไม่หยัง
เนี่ยนะ
เบอร์ห้าเออเบอร์ห้าอันนึงเอาอันนึง
ถ้าเหลือมันก็เหลือหน่อยเดียวเองแหละ
เอาอันนึงมาไว้ยามเอามาอันนึง
มันก็ได้อยู่ดอกเอาลูก
โอเค
ได้ก็ เบอร์5 ก็เลย
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ